สวัสดีครับ อันนี้ก็อยู่ ข้างสนามฝึกซ้อมนะครับ กีฬาผู้บริหารนะครับ เป็นส่วนของคณะผู้บริหาร อำเภอบ้านผือนะครับอำเภอบ้านผือ เตรียม ฝึกซ้อมนะครับ ไปแข่งขันที่ กีฬาผู้บริหารของสปปอุดรธานีเขตสี่นะครับ ที่อำเภอนายูงในวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ยี่สิบเก้า มกราคม
โอ้เยี่ยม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  เริ่มเข้าท่าเริ่มเข้าท่า เริ่มเข้าท่าแล้ว แสดงว่าของเขาของแท้อยู่สั่น
ของแท้ละเนาะเมื่อวานเป็นซ้อมมาสั่นเลย <laughs> ถ้าเป็นทางโน้นก็จะเป็นสนามฟุตบอล อ่ะ กีฬาผู้บริหารนะครับ ที่มีการฝึกซ้อมนะครับ โอ้ เพื่อได้กำลังที่ดีนะครับใน ในการแข่งขันนะครับ ซึ่งการฝึกซ้อมกีฬานะครับ ก็คณะผู้บริหารนะครับ โดยนายกสมาคมอำเภอบ้านผือนะครับ ได้ ดำเนินการนะครับ รวบรวมผู้บริหารมาฝึกซ้อม <laughs> ท่านผอสมเกียรตินะครับกำลังจะเสิร์ฟครับ อันนี้ฝึกซ้อมแค่ฝึกซ้อมนะครับ ดูลูกเสิร์ฟครับ โอ้ ข้ามไป หันไปดู สนามฟุตบอล ครับ ในสนามฟุตบอลกำลังฝึกซ้อมนะครับ ที่ใช้ที่โรงเรียน โรงเรียนอนุบาล บ้านผือพิทยาภูมินะครับ เป็นสถานที่ฝึกซ้อมนะครับของ คณะผู้บริหาร อำเภอบ้านผือนะครับ สนามค่อนข้างมาตรฐานนะครับ แล้วก็ มีความสว่างนะครับ โดยอำนวยการ ให้ฝึกซ้อมนะครับ เจ้าของสถานที่ก็คือท่านผู้อำนวยการโสพลพรหมพลจรนะครับ